ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ หรือชาว FC ทุกท่านนะครับ ครับพบกับออสเช่นเดิมนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO Academy เก็บความรู้เทคนิคการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของผมบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์นะครับ จาก point ลายแนวที่ออสคัด หรือการตัดในโซนของซิกด้านหลังที่เราใช้หวีรอง หรือการไล่ลักษณะของความทุยปลายลายชายแนวในโซนของซิกด้านจรที่เราคัดหรือการตัดในกึ่งลักษณะของผมบ๊อบ ส่วนการที่เราวางหวีหรือการไล่กึ่งลักษณะของ scissor over comb เพราะต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือศีรษะ โครงสร้างหรือศีระหรือหัวเขาออกมาทุย การทำงานที่ออสใช้หวีบางกดให้แนบหรือปลายกระดก หรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด การที่วางกรอบวางลายวางแนวหรือการตั้งอย่างนี้ ศีรษะหรือหัวเขาจะได้ทุยนะครับ ส่วนการเท หรือการไล่กึ่งลักษณะของความทุย อันนี้เป็นความชอบของนางแบบนะครับนะ อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทางที่ออสแพนหรือแชร์ไป TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาหรือแนวทางต่างๆ ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ แล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดในลักษณะของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์ปลายลายชายแนวที่เราวางหวีหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดกรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านหน้าในกึ่งของผมบ๊อบ ปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแทรกลักษณะของปลายผมกรอบลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรไล่หรือ trim หรือเล็มหรือแต่งลักษณะขอบของทรง ปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีรองหรือกึ่งเขา scissor over comb กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหู หรือเป็นตุงของคอเคลียนะครับ เสร็จแล้วออสมาโค้งมนลักษณะของใบหู กรอบลายชายแนวที่เราใช้หวีรอง หรือการไล่เก็บลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวที่เราต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างศีระหรือหัวเขาจะได้ออกมาลักษณะของทุย การทำงานที่คัดหรือการตัดในผมบ๊อบบางทีต้องยอมนะครับ หรือการคุยเขาว่าต้องการหนาบางนะครับ หรือสั้นยาวอย่างไรนะครับ ส่วนทุยเช่นเดียวกันนะครับ มีสูงมีต่ำมีกลางนะครับ อันนี้เป็นความชอบดีกว่านะครับ ส่วนหลายท่านที่เข้ามารับชมลองศึกษานะครับ หรือลองพัฒนานะครับ ลองพัฒนาเอาหลักการการทำงาน ส่วนลักษณะของผมน้องนางแบบเขาเป็นผมที่หยิกนะครับ การที่เราดัดนะครับ หรือลักษณะให้ curve เป็นคลื่นเป็นลอน ความหมายก็คือผมที่เขาเส้นเล็ก เราดัดตรงนี้เราต้องการให้ลักษณะของผมเขามีเนื้อผมที่หนา ครับส่วนการที่ดัดเราใช้เป็นแกนลักษณะของการใช้ไซส์กลาง ความหมายก็คือผมที่เขามีเส้นเล็กมากนะครับแล้วก็เส้นผมไม่ยาวนัก เราควรจะต้องใช้ลักษณะของไซส์กลาง เพื่อให้หลอดลอนหรือกึ่งของ cooling เขาสปริงหรือเกาะนะครับ ส่วนนะครับสีผมหรือเป็น color cream ที่เขาเน้นลักษณะของเป็น dark นะครับหรือเป็นน้ำตาลกลาง อันนี้ต้องการให้ลักษณะปิดของผมขาว หรือกึ่งลักษณะของ white hair ส่วนจบงานออสมาพลิกมือหรือมาสะบัด cut เพื่อปัดลายใจแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังกรอบลายใจแนวปีกซ้ายปีกขวาทำลักษณะอย่างเดียวกัน อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ <coughs> เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ออสนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาได้ฟรี TikTok เพียงแค่แอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ศึกษาเรียนรู้พัฒนากันได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพาเทคนิคการทำงานในสายงานของงาน คัดหรืองานตัดมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทางช่อง Facebook ส่วนนะครับทางช่อง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,700 1,800 EP ความหมายก็คือ 1,800 กว่าตอนแล้วนะครับ ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกแขนงในกึ่งของเสริมสวยที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ที่แพนไปประมาณ 1,800 กว่า EP อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีต่างๆ ที่ออสไปศึกษา เรียนรู้ที่ปารีสออสจบจากยีนหลุยส์ดีฟอร์ดเดสปารีสหรือเป็นอเล็กซองเดสปารีสหรือเป็นลอรีออลเดสปารีสออสเอาเทคนิคการทำงานในสายงานของงาน change color หรืองานทำสี หรือกึ่งของเคมีมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม อย่าลืมนะครับแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้พัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับ มาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ไปเพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับ หลายท่านมีศักยภาพมีการทำงาน มีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันทางช่องเรียวนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจน 4 สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Bar Academy กันอยู่ จบงานอ๊อดมา blow นะครับ หรือมาไดร์หรือมาลักษณะของการเป่าหรืองานเซตทรง ปลายลายชายแนวจะออกมาลักษณะของความทุยกรอบปลายชายแนวก็ออกมาลักษณะของความพลิ้วหวาน ตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เป็นเทคนิคที่อ๊อดนำมาแพนอย่าลืมนะครับ ทางช่อง Facebook ทางช่อง YouTube ตลอดจนถึงทางช่อง TikTok หรือเป็นทางช่องเรียวตรงนี้ศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดนะครับ ส่วนจบงานเราจะเห็นนะครับ งานไดออสไดลักษณะของ finger dye ก็คือการไดแบบธรรมชาติ เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาผิวหรือลักษณะของความหวานนะครับ ส่วนหลอดลอนกึ่งของ cooling ออกมาลักษณะของความสวยงาม แล้วพบกันใหม่นะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสวัสดีครับ